สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  ธรรมะสวัสดียินดีที่ได้พบกันค่ะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะก็ Kru Eve นะคะเด็กๆตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่เราปิดโรงเรียนอยู่นะคะเราปิดโรงเรียนเพราะอะไรนะมีใครรู้หรือเปล่าเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีเชื้อโรคใจร้ายชื่อว่าอะไรนะคะ โรคอะไรนะคะเชื้อโรคโควิดนั่นเองนะคะโรงเรียนของเราก็เลยปิดทำการก่อนนะเด็กๆก็ยังไม่ได้มาเรียนหนังสือนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะ Kru Eve ก็เลยมีคลิปวิดีโออันนี้นะคะจะมาสอนเด็กๆเวลาอยู่ที่บ้านนะคะแต่เอ๊ะสำคัญมากเลยเชื้อโรคโควิดใช่ไหมคะเวลาที่เด็กๆจะออกไปนอกบ้านเนี่ยเราควรที่จะสวมใส่อะไรด้วยนะ นี่เลยอันนี้ก็คือแมสนะคะเด็กๆอย่าลืมที่จะสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะก่อนออกนอกบ้านนะแล้วก็เวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเรา อย่าเอามือไปหยิบหรือไปสัมผัสหรือไปจับอะไรเพราะว่า เชื้อโรคจะ ติดมือเราได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราต้องหยิบเราต้องจับเนี่ยเราจะต้องพก เจลแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะเอาไปใช้ด้วยเนาะแล้วกลับมาบ้านทุกครั้งเราก็จะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ เด็กๆค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลวันปีใหม่เนาะ Kru Eve ก็ขอสวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนนะคะปีใหม่ปีนี้นะคะก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะเป็นเด็กๆที่น่ารักนะคะเรียนหนังสือเก่งๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะและที่สำคัญจะต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของ Kru Eve ด้วยนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะที่ Kru Eve จะมาสอนเนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันปีใหม่ก่อนที่ Kru Eve จะสอนนะคะ Kru Eve มีนิทานหนึ่งเรื่องอยากให้เด็กๆตั้งใจดูนะคะพอนิทานจบแล้วนะคะ Kru Eve ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับนิทานด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็ไปดูนิทานกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพ นพดล กำจรไพศาล อ่านโดย วิมล ตันติอภิวัฒน์ กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตรญาติพี่น้อง ร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งคาวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพรางสว่างไสว ระยิบระยับประดับไฟ สวยจับใจรับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกัน ขมีขมันตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบานรอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง 4 3 2 พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกข์หมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้มยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ 1 มกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
จบไปแล้วนะคะนิทานของเรานะคะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งนั่นเองค่ะ ก็เนื้อเรื่องของนิทานนะคะ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับวันอะไรคะ วันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ กุ๋งกิ่งเขาก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายในวันนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยว Kru Eve นะคะ จะมาอธิบายคำว่าวันขึ้นปีใหม่ให้เด็กๆฟังนะคะ วันขึ้นปีใหม่เนี่ยนะคะ จะหมายถึงวันที่ 1 มกราคมของทุกๆปีค่ะ เขาจะเปลี่ยนจากปีพศเก่ากลายมาเป็นปีพศใหม่นะคะ นับเริ่มใหม่นะคะ ขึ้นปฏิทินใหม่เลยเนาะ ก็จะนับวันที่ 1 มกราคมนะคะ ของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะอยู่ในช่วงเทศกาลของวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาก็จะมาร่วมกันเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับสิ่งใหม่ ต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าที่จะเข้ามาในปีนี้เนาะ โอเคค่ะ แล้วกุงกิ่งเนี่ยเขาก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยใช่ไหมคะในวันนั้น เดี๋ยวครูอีฟนะคะจะมาอธิบายให้ฟังค่ะว่ากิจกรรมในวันปีใหม่มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมนะคะที่เรานิยมทำกันในวันขึ้นปีใหม่นะคะ กิจกรรมแรกเลยนะคะก็คือการตกแต่งบ้านค่ะ การตกแต่งบ้านไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้านใหม่ การตกแต่งไฟ การนำสายรุ้งนะคะ มาประดับที่ประตูประดับที่หน้าต่าง หรือว่าประดับรอบๆบ้านนะคะ ก็จะทำให้บ้านของเรานะคะ สวยงามขึ้น หรือว่าจะเป็นการจัดต้นคริสต์มาสแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอากล่องของขวัญมาวางใต้ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ยสวยงามขึ้น น่าอยู่ขึ้นนะคะ ถือเป็นการจัดบ้านใหม่ต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในช่วงปีใหม่ค่ะ กิจกรรมที่2นะคะก็คือการกินเลี้ยงฉลองนะคะ การฉลองปีใหม่ อาจจะเป็นกิจกรรมที่คนในบ้านนะคะ มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ จัดเลี้ยงกัน กินข้าว กินขนม กินทุกอย่างที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็จะมานั่งกินร่วมกันนะคะ หรืออาจจะกินเป็นหมูกระทะ กินเป็นชาบู หรืออะไรก็ได้ที่คนในบ้านชอบนะคะ ทุกคนก็จะมานั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่3นะคะก็คือการจับฉลากของขวัญนะคะ คนในบ้านหรือว่าคนที่ต้องการจะจับฉลากของขวัญเนี่ยก็จะเอาของมารวมกันนะคะ ซึ่งของที่อยู่ในกล่องของขวัญเนี่ยเราก็จะไม่บอกว่าเราเตรียมอะไรมาจับฉลากนะคะ ข้างในอาจจะเป็นตุ๊กตา เป็นขนม เป็นของใช้ หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการเอามาจับเนาะ แล้วก็จะเอาของขวัญนั้นมาจับแล้วก็แลกกันนะคะ เราจะไม่ได้จับได้ของตัวเองนะคะ เราจะจับได้ของขวัญของคนอื่นที่เขาเอามาร่วมจับสลากกันเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ แกะของขวัญออกมาดูว่าข้างในมีอะไรนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะก็คือการดูพลุหรือว่าดูดอกไม้ไฟนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยพลุเนี่ยเขาจะจุดที่บริเวณที่เป็นสถานที่ที่เขาจัดงานนะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ไปดูพลุดูดอกไม้ไฟนะคะ เขาก็จะจุดกันตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็จะเป็นประกายไฟออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ กิจกรรมอย่างที่5ค่ะ คือกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ คนไทยนะคะ ส่วนมากนับถือศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็เชื่อว่าการทำบุญการตักบาตรเนี่ยถือว่าเป็นการทำสิ่งที่ดีนะคะ การเริ่มทำบุญในวันปีใหม่วันแรกของปีเนี่ยก็จะนำพาแต่สิ่งที่ดี นะคะ เข้ามาในชีวิตแล้วก็เข้ามาในครอบครัวของตัวเองค่ะ หรือว่าจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญเหมือนกันนะคะ การปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการนำโชคลาภนำสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะครูอีฟขอทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ กิจกรรมที่เราทำในวันขึ้นปีใหม่อย่างที่หนึ่งก็คือ การจัดบ้าน การตกแต่งบ้าน การทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นเอาสายรุ้งมาติดตามหน้าต่าง หรือว่าติดคำว่าสวัสดีปีใหม่หรืออะไรก็ได้ที่เป็นการตกแต่งบ้านให้สวยงามใช่ไหมคะ อย่างที่สองก็คือการกินเลี้ยงฉลองนะคะ ภายในครอบครัวหรือว่าจะกินกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ เป็นงานเลี้ยงจัดขึ้นมาเพื่อ เลี้ยงต้อนรับวันปีใหม่ค่ะ อย่างที่3ก็คือการจับสลากของขวัญนะคะ จะจับกับคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะจับกับเพื่อนก็ได้ เอาของขวัญมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ อย่างที่4ก็คือการไปดูพลุหรือว่าดูดอกไม้ไฟตามที่สถานที่ต่างๆเขาจัดงานขึ้นใช่ไหมคะ และอย่างที่5อย่างสุดท้ายก็คือการทำบุญตักบาตรหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาใช่ไหมคะ เป็นการที่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นวันใหม่ๆด้วยสิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆก็จะได้ตามเข้ามาเนาะ โอเคค่ะ ครูอีฟนะคะ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยได้ทำกิจกรรมวันปีใหม่กันแน่นอนเลย ไม่ว่าจะเป็นกินเลี้ยง จับสลากของขวัญ หรือว่าไปทำบุญ หรือว่าไปเที่ยวตามที่ต่างๆก็ได้นะคะ เด็กๆค่ะ ช่วยวาดรูปมาให้ครูอีฟดูหน่อยได้ไหมว่า วันปีใหม่เด็กๆทำอะไรมาบ้างเนาะ ใครทำอะไรก็วาดออกมาได้เลยนะคะ วาดใส่กระดาษ A4 นะคะ หรือว่าจะกระดาษอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ วาดรูปมาให้ครูอีฟดูว่าวันปีใหม่เด็กๆทำอะไรกันบ้าง และที่สำคัญอยากให้สวยเราต้อง ระบายสีด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมวาดรูปและระบายสีกิจกรรมที่เด็กๆทำในวันปีใหม่มาให้ครูอีฟดูด้วยนะคะ ครูอีฟก็มีตัวอย่างเหมือนกัน อันนี้นะคะเป็นรูปที่ครูอีฟวาดเองนะ นี่เลยในรูปนะคะก็จะเป็นครูอีฟนะคะ เฉลิมฉลองวันปีใหม่กับครอบครัวเนาะ มีกล่องของขวัญด้วยแล้วก็ มีพลุ จุดกันที่บ้านนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ โอเคค่ะ เด็กๆค่ะวาดมาให้สวยๆให้ครูอีฟดูแบบนี้เลยนะ วาดรูปใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย เดี๋ยวครูอีฟจะรอดูผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอีฟก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ